เผยพฤติกรรมเบนซ์ เรซซิ่ง หลังโดนรวบบนถนนวิภาวดี ยังปฏิเสธไม่ได้ซิ่งแข่ง ตำรวจสน.วิภาวดีจับกุมเบนซ์ เรซซิ่ง ร่วมกับพวกขี่รถจักรยานยนต์ด้วยความเร็ว บนถนนวิภาวดีรังสิตกลางดึก สอบสวนยังให้การปฏิเสธ ยืนยันไม่ได้รวมตัวเพื่อแข่งรถ เมื่อเวลา 13 นาฬิกาของวันที่ 25 มิถุนายน ที่สน.วิภาวดี พันตำรวจเอกพรรษา อมราพิทักษ์ รองผู้กำกับการสน.วิภาวดี ได้เปิดเผยถึงกรณีการจับกุม นายอัครกิจ วรโรจน์เจริญเดช หรือเบนซ์ เรซซิ่ง กับพวกรวม 8 คน ขับขี่รถจักรยานยนต์ 6 คัน ในลักษณะประมาทหวาดเสียว บริเวณถนนวิภาวดีรังสิต ใกล้หน้าโรงแรมรามาการ์เด้นว่า เมื่อเวลาประมาณ 01.30 น.พบกลุ่มรถจักรยานยนต์ดังกล่าว ออกจากถนนเทวฤทธิ์พันลึก ใกล้คลังสินค้าดอนเมือง ก่อนจะไปใช้ช่องทางหลัก หรือช่องทางด่วนถนนวิภาวดีรังสิต โดยขับขี่ด้วยความเร็วสูง จึงประสานตำรวจที่ออกตรวจอยู่ใกล้บริเวณดังกล่าว ขับรถไล่ตามเข้าสกัดจับกุม โดยใช้การขับบีบเส้นทางจากแยกหลักสี่ไปถึงที่หน้าโรงแรมดังกล่าว จึงสามารถควบคุมตัวได้ทั้งหมด เบื้องต้นจากการสอบสวนเบนซ์ เรซซิ่ง ให้การปฏิเสธยืนยันว่าไม่ได้รวมกลุ่มเพื่อขับขี่รถประลองความเร็ว ส่วนรายละเอียดอื่นๆ เป็นเรื่องในสำนวนการสอบสวนของสน.ทุ่งสองห้อง ไม่สามารถเปิดเผยได้ เบื้องต้นได้ดำเนินคดีข้อหาร่วมกันฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน มั่วสุมกระทำกิจกรรมให้เกิดความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดโรค และความผิดตามพรบจราจร ฐานขับรถยนต์โดยประมาทหวาดเสียวก่อนส่งให้พนักงานสอบสวนสน.ทุ่งสองห้อง รับไปดำเนินคดี ส่วนผู้ต้องหาที่มีเยาวชนอายุ 14 ปีรวมอยู่ด้วย ได้แยกดำเนินคดีต่างหากแล้ว ซึ่งกรณีนี้จะต้องประสานผู้ปกครองมาสอบสวนด้วยว่า ได้ปล่อยปละละเลยให้ร่วมกระทำความผิดด้วยหรือไม่ สำหรับการจับกุมดังกล่าว เป็นไปตามมาตรการป้องกันการแข่งรถในทาง และการป้องกันปัญหาอาชญากรรมของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยเฉพาะในช่วงก่อนเปิดภาคเรียน ซึ่งยังมีความเสี่ยงที่กลุ่มวัยรุ่นจะออกไปกระทำความผิดได้ง่าย อย่างไรก็ตามคาดการณ์ว่าหลังเปิดภาคเรียนในวันที่ 1 กรกฎาคมเป็นต้นไปแล้ว คาดว่าปัญหาดังกล่าวจะลดน้อยลง ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ